สวัสดีครับนะครับ นี่คือรายการ HellServer ผมแทนนะครับ จากรายการ HellServer ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ติดตั้ง Minecraft เวอร์ชัน1.6 นะครับ ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปลงด้านล่างก็ได้ ลงไปด้านเวอร์ชันเก่าก็ได้ครับ ก็มันก็ไม่เก่ามากอะลงไปไม่เก่ามากนะครับ ก็เว็บที่ผมใช้ก็คือเว็บ นี่ครับซีนี้เลยครับ นี่ ก็นะครับก็อะไรเว็บนี้ก็คือติดตั้งเนี่ย กด set up set up ไปนะครับ ก็ นี่นะครับ คุณสมบัติก็คือ มี mod minimap TooMany ภาษาไทยไทยฟิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มากดที่ดาวน์โหลดนี้เลยครับเนี่ยเลื่อนลงมาครับ เจอ Minecraft 1.6.2 ไทยนะครับ กด MediaFire นะครับ กดไปเลยกดเจอ ก็นะครับ เราก็มาในนี่ครับผมโหลดแล้วครับลง APX ตก นะครับไม่ตกนะครับ ไม่รู้อย่างนี้มันพูดยาก ช่างมันเถอะนะครับมาอย่างนี้ครับกดไปต่อไปต่อไป รายละเอียดก็อ่านด้วยนะครับเนี่ย ข้อตกลงและการอนุญาตเนี่ยครับ กดต่อไปแล้วกดไปกดไปกดไปจากนั้นก็จะได้ ตัวเกมนี้ขึ้นมานี่ สักครู่นะครับ สักครู่เลยครับ นี่ขั้นแรกครับกดที่ new profile new profile นะจากนั้นนะครับนี่ครับตั้งสนิมตั้งอะไรก็ได้เรือเขียนตั้งเรือ อยู่ไลฟ์เวอร์ชันครับ ก็จะใช้เวอร์ชันนี้ครับ 1.6.2 ครับแล้วก็มีเวอร์ชันเก่าอีกด้วยครับ กด save profile ครับจากนั้นก็นี่ครับไปเรือของเรานะครับ ก็เขียนไว้ชื่อไปเลยครับเขียนชื่ออะไรก็ได้เขียนไปเถอะ นะเพไปนะเพไป ก็ดิ้งนะ loading ก็นี่ครับเพิ่งรออาศัยการรอ อันนั้นคุณก็เล่น Minecraft นะครับเวอร์ชันก็ได้แต่เก่ามากได้นะครับตอนนี้ ครับแล้วก็ดังนะครับ เล่นปกติดัง setup setting อะไรนู่นนี่นั่นได้ครับ ครับวันนี้ก็จบขอลาเพียงไปก่อนครับสวัสดีครับ